มาชมพุดตานกันนะคะ วันนี้บานสวยมากค่ะแพ็คคู่นะคะ วันนี้บานหกช่อค่ะ ดูมุมไหนก็สวยนะคะ โอ้สดเลยค่ะวันนี้วันที่สิบแปดนะคะธันวาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ดอกที่สาม ดอกที่สี่นะคะดอกที่ห้าดอกที่หกตรงนู้นค่ะ บานเรียงกันขึ้นไปแบบเป็นชั้นนะคะ ค่ะ สวนแบบเย็นมากค่ะเย็นสบายนะคะ มาชมช่อนี้สวยมากค่ะ โอ้ บ่ายแล้วนะคะเป็นสีชมพูแล้วค่ะ ลมพัดมาแล้วอ้าวอ้าว มีงูเลื้อยมานะคะ เขียวค่ะ ไปละเลื้อยอยู่ใต้ต้นพุดตานนี่ พาเพื่อนมาชมดอกพุดตานค่ะสดๆเลยค่ะ สวยมาก ใกล้นะคะ โอ้ สวยจริงๆค่ะ ไม่ได้สวยเล่นๆนะคะสวยจริงๆ นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะฟอกอากาศนะคะช่วยได้ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวยจริงค่ะ อืม สวยค่ะละมุนมากค่ะ วางไม่ลง มุมไหนก็สวยค่ะเพื่อน